สวัสดีค่ะ หาเงินง่ายๆได้แค่ปลายนิ้วมาแล้วค่ะ วันนี้นะคะปูจะพาเพื่อนๆมาทำความรู้จักกับแอปใหม่ค่ะ ก็เป็นแอปเล่นเกมสะสมเหรียญนะคะ เพื่อแลกรางวัลนั่นเองค่ะ แอปนี้นะคะก็มีชื่อว่า Catch Yoo ค่ะ เอาเป็นว่าเราเข้าไปดูภายในแอปพลิเคชันกันเลยนะคะว่าเขาจะมีอะไรบ้าง อ่าเมื่อเพื่อนๆเข้ามาแล้วนะคะ ก็จะอยู่หน้าแรกก็คือหน้าเล่นนั่นเองค่ะ ก็บนสุดนะคะ ก็จะมีชื่อของเราแล้วก็เมนูการถอนตรงนี้ ที่เขาเลื่อนไปเลื่อนมานะคะ แล้วก็นี่คือเหรียญของฉัน เหรียญที่เราเก็บได้นั่นเองค่ะ แล้วก็มีเกมต่างๆเยอะแยะมากมายนะคะ เลื่อนขึ้นดูก็มีเกมเยอะจริงๆเนาะ ก็เป็นการ เล่นเกมเพื่อเก็บเหรียญนะคะ เพื่อแลกเป็น รางวัลนะคะ เกมนี้รางวัลส่วนใหญ่จะเป็นบัตรของขวัญนะคะ อ่ะนี่คือหน้าเล่นเนาะ สำหรับหน้านี้นะคะ ตรงเมนูเหรียญของฉันนะคะ จะเป็นเมนูเช็คอินนะ คลิกเข้าไปค่ะ ก็มีเช็คอินประจำวันนะคะ แล้วก็เขาจะรีเซ็ตทุกวันจันทร์เวลา เจ็ดโมงเช้านะคะ อ่ะ เดี๋ยวผู้คลิกรับนะคะ อ่ะ ก็จะประมาณนี้นะ สำหรับแอปนี้นะคะ ตั้งแต่ปู ดาวน์โหลดมาเล่นใหม่ๆนะคะ เขาก็มีการอัปเดตประมาณ สาม ครั้งแล้วนะคะ และนี่ก็คือล่าสุดของเขานะ เมื่อเพื่อนๆเช็คอินเสร็จแล้วนะคะ ก็จะมี challenge ก็เกี่ยวกับการเล่นเกมนั่นเองแหละนะคะ ว่าเราจะเล่นถึงระดับไหนเนาะ เขาก็จะมีเหรียญให้เรานะคะ เลเวลหนึ่งได้ยี่สิบ อ่า แล้วก็ พอมาถึงเลเวลห้าได้สามสิบ อะไรประมาณนี้นะคะ ก็จะสูงขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆเนาะ สำหรับ challenge ประจำวันนะคะ ก็นี่เลยค่ะ ก็คือเล่นเกมนั่นแหละตามที่เขาเสนอให้เราเล่นนะ อ่า ก็ไม่ยากนะคะ เพื่อนๆก็สามารถเล่นได้เลยเนาะ ไปที่หน้าชนะค่ะ หน้าชนะนี้น่าจะเป็นประวัติของเรานะคะ ปูก็ยังไม่ทำอะไรจึงไม่มีประวัติค่ะ อ่ะ ไปที่เมนูถอน สำหรับหน้าถอนนะคะ เขาก็จะมีรางวัล หนึ่งเลยก็จะเป็น Lazada Voucher แลกได้ที่ ยี่สิบ บาทนะคะ ใช้ที่ ห้าร้อย เหรียญ แล้วก็อีกราคาหนึ่งนะคะก็คือ แปดสิบ บาท ใช้ หนึ่งพันแปดร้อย เหรียญนะคะ แล้วก็จะมี AliExpress Voucher นะคะ สามสิบเจ็ด บาท ใช้เหรียญอยู่ที่ หกร้อย นะคะ Amazon Gift Card ก็เริ่มต้นที่ หนึ่งร้อยสามสิบหก บาท ใช้เหรียญอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อย เหรียญ สูงสุดที่ สี่ร้อยแปด บาท ใช้เหรียญ ห้าพันสองร้อย เหรียญค่ะ สุดท้ายนะคะก็จะเป็น Garena Shell นะคะ แลกที่ หนึ่งร้อย บาท ใช้เหรียญอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย เหรียญค่ะ อ่ะ วันนี้นะคะปูปูจะมาถอนสักหนึ่งรางวัลให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ นั่นก็คือ Lazada Voucher ค่ะ ก็จะแลกได้ที่ ยี่สิบ บาท ใช้เหรียญที่ ห้าร้อย เหรียญค่ะ คลิกเลยที่ Lazada ยี่สิบ บาทนะคะ อ่ะ พอคลิกที่ Lazada แล้วนะคะ ก็จะขึ้นหน้านี้มานะ เขาก็จะบอกว่า Lazada รหัสบัตรกำนัล ยี่สิบ บาท ประเทศไทยเท่านั้น แล้วก็เขาจะบอกวันหมดอายุนะคะ ถ้าเราแลกเนาะ สำหรับวันหมดอายุของรหัสนี้นะคะ ก็คือวันที่ สามสิบ เดือนเมษายน ปี สองพันยี่สิบสี่ หรือ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด บ้านเรานะคะ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆอยากอ่านรายละเอียดนะคะ ก็คลิกคำแนะนำในการใช้งานค่ะ อ่า เขาก็จะมีรายละเอียดต่างๆตรงนี้นะคะ เวลาที่เพื่อนๆจะไปซื้อของที่ Lazada นะคะ ก็สามารถใช้โค้ดรหัสที่เราแลกมานี้ไปกรอกเพื่อเป็นส่วนลดนั่นเองค่ะ อ่ะ ถอยกลับนะคะ อ่ะ พอเราอ่านรายละเอียดเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็คลิกที่แถบสีเขียวนะคะ ก็คือใช้เหรียญที่ ห้าร้อย เหรียญนั่นเองค่ะ หลังจากคลิกแล้วนะคะ เขาก็พามาหน้านี้ก็คือให้ผูกเบอร์โทรศัพท์ไว้นะคะ เพื่อความปลอดภัยของบัญชีของคุณ โปรดผูกหมายเลขโทรศัพท์ อ่า เราก็สามารถเลือกได้นะคะ อ่า เป็นประเทศอะไรนะ แต่ว่าตรงนี้เขาเลือกให้แล้วนะคะ พอหลังจากที่กรอกเบอร์โทรศัพท์แล้วนะ เขาก็ให้เราคลิกคำว่าส่งค่ะ แล้วทางเขานั้นนะคะ จะส่งรหัสนะคะ ทาง เอส เอ็ม เอส นั้นให้เรามากรอกตรงนี้ค่ะ ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวครูไปกรอกสักครู่นะคะ อ่ะ เมื่อเราใส่รายละเอียดแล้วเรียบร้อยนะคะ เขาก็พามาหน้านี้นะ ทีนี้ตรงที่เรากรอกเบอร์โทรศัพท์นะคะ ก็ให้ตัดเลขศูนย์ข้างหน้าออกค่ะ ทีนี้ค่ะ เราก็ผูกกับหมายเลขโทรศัพท์เรียบร้อยแล้วนะคะ เขามีเมนูคำว่าเปลี่ยนด้วยนะคะ เดี๋ยวปูเช็คดูตรงนี้เลยนะคะ ว่าเปลี่ยนยังไง อ๋อ ก็สามารถเปลี่ยนได้ตลอดเวลานะ อ่ะ ถอยกลับค่ะ ทีนี้เราก็ไปคลิกที่ Lazada Voucher นะคะ ที่ได้ ยี่สิบ บาท ห้าร้อย คะแนนค่ะ คลิกเลย หลังจากคลิกแรกนะคะ เขาก็ให้ยืนยันเบอร์โทรศัพท์นะคะ คลิกคำว่าส่งค่ะ เขามีจับเวลาด้วยนะ รีบกรอกนะคะ คลิกยืนยันค่ะ หลังจากที่เราคลิกยืนยันนะคะ ก็ขึ้นหน้านี้มาว่าสำเร็จ คัดลอกรหัสและใช้ที่ Lazada ทีนี้เพื่อนๆก็จะจดไว้หรือแคปหน้าจอไว้ก็ได้นะคะ เวลาเราซื้อของก็ค่อยกรอกอีกทีนึง แต่ว่าอย่าลืมนะว่าเขามีวันหมดอายุค่ะ อ่ะ กดปิด แลกไปเรียบร้อยนะคะ อ่ะ ไปดูประวัติ อ่ะ ประวัติการแลกนะคะ เสร็จสมบูรณ์แล้วนะ ก็คือวันที่ เก้า เดือน สี่ ปี สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ เอาเป็นว่าแอป Catch Yoo วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ ถ้าใครสนใจอยากจะเล่นแอปนี้นะคะ เพื่อแลกรางวัลนะ ก็สามารถดาวน์โหลดได้ตามลิงก์นะคะ เดี๋ยวปูจะคัดลอกลิงก์ไว้ให้ แอปนี้ไม่มีโปรแกรมการเชิญเพื่อนนะคะ ถ้าใครดูจบแล้วมีข้อสงสัยอะไรยังไงนะคะ หรือว่าอยากจะพูดคุยแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ก็ฝากข้อความไว้เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะ สุดท้ายสำคัญที่สุดเลยนะคะ ขอขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาชมวิดีโอนี้ เจอกันใหม่ตอนหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ